วันนี้มาส่องน้องหมาแต่ว่า ไม่ไปลูบหัวเพราะว่า น้องจะหลับแล้ว ดูผีเสื้อด้วย ผีเสื้อ สวยเนาะ นี่ด้วยนี่ด้วย แต่ละวันผีเสื้อก็จะมาไม่เหมือนกัน แล้วก็มาทุกวันด้วยแก นี่ เสียยิ้ม กลางปีก